สวัสดีครับสำหรับวันนี้เราจะมาดูกันเรื่องของสมการวงกลมที่มีจุดศูนย์กลางที่พิกัด 0 0 นะครับ ซึ่งสมการเนี้ย จะอยู่ในรูป x กำลังสอง บวก y กำลังสอง เท่ากับ r กำลังสองนั่นเอง ทีนี้เราจะมาดูว่าทำไมมันจึงเป็นตัวนี้นะครับ โดย สมมุติว่าเรามี ตัวนี้ไม่มีอุปกรณ์ ขีดเส้นตรงให้เนาะ <laughs> เรามีแกน x แกน y อย่างนี้นะครับ แล้วก็มีพิกัด ตรงนี้ให้เป็นความยาว r r อันนี้ให้เป็นลบ r ลบ r แกน y จากนั้นลากเป็น วงกลมเนาะ สมมุติว่ากลมแล้วกันนะ <laughs> ตรงนี้พิกัด 0 0 นั่นแปลว่าตรงนี้รัศมีก็คือ r ตรงนี้รัศมีก็คือ r นั่นเองนะครับ เพราะมันเป็นวงกลมนะครับ ดังนั้นถ้าหากว่าเราลากเส้นนี้ มาถึงจุดขอบเป็นที่พิกัด x y ใดๆ แล้วลากเส้นตรงลงมาทำมุมฉาก ตรงนี้จะเท่าไหร่ครับ x แกนตั้งก็จะตรงกับพิกัด y ส่วนเส้นขาวอันนี้ก็คือรัศมี r นั่นเอง ดังนั้นถ้าเราเอาสามเหลี่ยมมุมฉาก ถ้าเรานำสามเหลี่ยมมุมฉากตัวนี้เนาะ ขยับ <laughs> แหม ถ้าเรานำสามเหลี่ยมมุมฉากตัวนี้ เดี๋ยววาดให้ใหม่แล้วกัน ตรงนี้คือ x y r r มาเข้าสมการของพีทาโกรัส ก็จะได้เท่าไหร่ครับ ก็ได้ x กำลังสองบวก y กำลังสองมีค่าเท่ากับ r กำลังสองนั่นเอง ซึ่งก็คือ สมการวงกลมเนาะ อันนี้คือที่มาของสมการวงกลม ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเรามี สมการวงกลมเป็น x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับ 25 ดังนั้นจะได้ x กำลังสองบวก y กำลังสองจัดรูปเนาะให้ อยู่ในรูป x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับ r กำลังสองอันนี้ก็เป็น 5กำลังสองนั่นเอง นั่นแปลว่ารูปกราฟก็จะเป็นดังนี้ ก็คือพิกัด 5 5 ลบ 5 แกน x ลบ 5 แกน y แล้วก็ทำเป็นรูปวงกลม อุ้ย <laughs> ไม่กลมอีกแล้ว โดยจุดศูนย์กลางอยู่ที่พิกัด 0 0 จุดศูนย์กลางวงกลมเนาะ วันนี้ก็ แค่นี้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ